สวัสดีครับวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับวันนี้ก็มาอัปเดตกิจกรรมกันวันศุกร์เนาะก็อย่ามาดูกันนะครับมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีเทพอะไรบ้างให้เราแลกนะก็มาติดตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยกันนะครับ แล้วก็ขอฝากช่องทดลองช่องใหม่นะ Plern Zone Gaming นะฮะแล้วก็ Plern Zone ยูไนเต็ดนะครับ ก็ฝากไปกดติดตามให้แรงใจกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ตามเกมนี้อยู่นะสามารถดูคลิปอื่นของเกมนี้ได้ใน playlist นะครับอยู่ที่ใต้คลิปนะท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับไปดูกันได้เลยนะฮะ ก็เรามาเริ่มกันที่นะฮะในส่วนของกิจกรรมนะครับสุ่มสิบครั้งกันก่อนนะฮะอ่าสุ่มสิบครั้งเป็นลาติออสนะครับผม จริงๆมันก็สุ่มแค่แปดครั้งเท่านั้นนะ ก็ได้รับอ่าชิปลาติออสไปนะแล้วก็ไปแลกได้นะครับแล้วก็ได้เขี้ยวมังกรมาบวกสี่หนึ่งชิ้นนะครับผมอ่ะสำหรับใครที่อยากได้ลาติออสไปใช้งานนะแต่จริงๆลาติออสตัวนี้มันมีจับในเขตจับนะแต่ว่าเราต้องรอสภาพอากาศด้วยนะแต่ถ้าเกิดใครอยากได้เลยเนี่ยมีเพชรพร้อมก็จัดไปเลยนะ ต่อมานะครับ รางวัลใช้เพชรเนี่ยนะครับจะเป็นในส่วนของ อ่าหนึ่งหมื่นเพชรนะสูงสุดนะก็จะได้รับในส่วนของหินรี stat นะครับหินสายฟ้าเนาะสิบเจ็ดก้อนนะครับแล้วก็ Hidden Machine นะครับ ระดับนะครับเลเวลสี่นะ ทั้งหมดกี่ชิ้นเจ็ดชิ้นนะครับผมแล้วก็พวกผลไม้ต่างๆนะฮะ อ่ะก็ไปดูกันได้เลยนะครับ กิจกรรมถัดไปนะฮะก็มาดูกันตรง ถุงรางวัลนะครับ ถุงรางวัลนะครับจะมีไอเทมนะครับอัพไอเทมพกพานะ แล้วก็มีบริเวณนะครับผมอ่าบริเวณนะครับ แล้วก็มีบัตร อี เอ็กซ์ พี นะครับระดับสูงนะแล้วก็มีอ่าพลังกายให้เราแลกซื้อกันได้นะก็อย่ามาดูกันอีกทีว่า อีกสองวันเนี่ยมันมีจะรีเป็นอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวผมพามาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับเป็นกิจกรรมวงล้อนะครับวงล้อรอบนี้นะครับจะเป็นวงล้อสุ่มในส่วนของ Dark Mewtwo X Resonance นะ ก็ใครอยากได้ Dark Mewtwo X Resonance นะครับก็ลองไปดู stat ในสมุดโปเกมอนกันได้นะว่ามันเก่งหรือเปล่านะอันนี้ผมยังไม่แน่ใจตัวนี้ไม่เคยลองนะครับผม อ่ะโอเคสำหรับตรงนี้ก็จะประมาณนี้นะครับต่อมาเป็นกิจเติมเงินเรื่องรางวัลมาแล้วครับกิจเติมเงินเรื่องรางวัลนะครับถ้าเกิดว่านะฮะ อ่าแสดงว่ากิจกรรมปาฏิหาริย์แม่งมีอาซิอุสผู้ให้กำเนิดมาอีกแล้วแน่ๆเลยนะครับผมอ่ะก็เติม สามพันห้าร้อย เพชรจะได้สติกเกอร์นะครับร่าง master ของอาซิอุสผู้กำเนิดนะครับแปดชิ้นนะ ถ้าเป็นรางวัล B เนี่ยจะเป็นฟักทองนะครับรางวัล A เอ้ยรางวัล เจ็ดพัน เพชรเนี่ยนะครับเติม เจ็ดพัน เพชรเนี่ยจะได้รับในส่วนของอ่าสติกเกอร์ร่าง master ของอ่าอาซูผู้กำเนิดนะครับสิบสองชิ้นนะหรือจะเลือกเป็นรางวัล B ก็ได้เป็นบัตรแฟชั่นกอเรียนะ อ่าแล้วก็เป็นพวกเศษชิปต่างๆนะครับ ต่อมา เจ็ดพัน เพชรแล้วก็เป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชรนะครับก็จะเป็นพวกอ่าอุปกรณ์ที่เราใช้ตกแต่งสวนนะครับตกแต่งฟาร์มนะครับก็จะได้ Def สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ speed สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมหรือจะเป็นรางวัล B นะครับรางวัล B เนี่ยจะเป็นแฟชั่นนะครับพิกเซลนะครับแล้วก็อีกอันนึงจะเป็นแฟชั่น อ๋อชุดแล้วก็เป็น เหมือนเสื้อและชุดนะเป็นชุดเดียวกันนะครับรางวัล B นะ ต่อมาเป็น สามหมื่น นะครับ สามหมื่น เพชรเนี่ยจะได้เป็นแฟชั่น กาดิโอนะครับอืม แล้วก็ได้กรอบเพื่อนด้วย Special Attack สี่เปอร์เซ็นต์ Special Def ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หรือจะได้เป็นฟักทอง หนึ่งพัน ก็ได้นะ สามหมื่น เพชรนี่หลายตังค์อยู่เหมือนกันนะ อ่ะสายเติมก็จัดกันไปนะครับสายฟรีก็ต้องนั่งเหงาต่อไปนะครับ ต่อมาครับกองทุนจำกัดเวลาจะเป็นสติกเกอร์นะครับร่าง master ของดาร์โอแสดงว่าดาร์โอมาอีกแล้วครับอยู่ในปาฏิหาริย์แน่ๆนะครับเออนะครับ หกพันสองร้อยห้าสิบ เพชรนะครับได้เพชรคืน หนึ่งพัน นะฮะ โอเคแล้วก็มีกิจกรรมรีเซ็ตนิสัยนะครับอ่าก็รีเซ็ตนิสัยเนี่ยจะมีทุกวันศุกร์อยู่แล้วนะครับผม ใครที่รอรีเซ็ตนิสัยโปเกมอนก็มารีได้เลยนะครับผม ฟื้นฟูทรัพยากรเหมือนเดิมเนาะอยากได้ทรัพยากรตัวไหนก็ใช้เพชรแลกมาได้นะ จะแลกแบบครึ่งนึงหรือจะแลกแบบเต็มก็ได้นะครับตามใจเลยนะครับ อ่ะต่อมามาดูกิจกรรมบริหารกันนะครับนั่นไงผมกล้าแล้ว ว่าแล้วว่ามันต้องมานะครับโอเคก็มาเริ่มที่ห้าร้อยฟักทองนะครับแลกเป็นสติกเกอร์นะครับดาร์โฮโอมานะครับได้เลยนะ เฮ้ยผมผมก็อยากได้เหมือนกันเนี่ยสติกเกอร์ล่า master นะครับ ดาร์โฮโอเนาะ แล้วก็ห้าร้อยฟักทองนะครับก็สติกเกอร์นะครับอาซุสไม่กำเนิดนะมาอีกแล้วครับมาสามอาทิตย์ติดแล้วนะเออพูดถึงอะนี่อาทิตย์ที่สามแล้วนะครับ ต่อมานะครับห้าร้อยฟักทองแลกเป็นสติกเกอร์ร่าง master ของลาติออสนะครับผมเฮ้ยตัวนี้เก่งนะ ใช้ได้เลยนะถ้าเป็นร่าง master อะแล้วก็เจ็ดร้อยห้าสิบฟักทองครับแลกเป็นสติกเกอร์ร่าง master ของทาฟูฟินี่นะฮะเออตัวนี้เหมือนจะไม่เก่งนะแต่พอเป็นร่าง master แล้วมันเก่งนะครับผม จะเป็นผมนะถ้าเกิดฟักทองจริงนะผมเชียร์อาซิอุสผู้ให้กำเนิดดีกว่าหรือดาร์โฮโอก็ได้นะครับผมว่าเจ๋งกว่านะสติกเกอร์ร่าง master เนี่ย จะใช้สำหรับคนที่มีโปเกมอนแล้วเนาะใครที่ยังไม่มีโปเกมอนนะให้แลกโปเกมอนก่อนนะ แต่ใครที่มีโปเกมอนแล้วเนี่ยให้เอาสติกเกอร์ร่าง master ที่เราอยากได้จริงๆนะครับแรกๆนะต่อมานะครับก็นะครับ เป็นสติกเกอร์ร่าง master ครับของคาริโอนะเออ อันนี้จะใช้เพชรกับเศษชิปเองนะครับหาได้ง่ายๆด้วยนะ แล้วก็สติกเกอร์ร่าง master ของคาเซเลียนะครับเหมือนกันนะครับใช้เพชรกับสติกเกอร์เอ้ยสติกเกอร์เดี๋ยวเพชรกับอ่าเศษชิปนะครับทั่วไปนะ อ่าแล้วครับ กิจกรรมแรกนะครับ ห้าพัน เศษชิปนะครับรอบนี้มาเป็นนาริสมิลาดนะ แน่นอนนะครับมีตัวนาริสมิลาดก็ต้องมีสติกเกอร์ร่าง master นะแต่ว่าใช้ฟักทองนะถ้าเกิดใครมีโปเกมอนอยู่แล้วนะฮะที่ได้จากกิจกรรมเมื่อเดือนก่อนนะครับเราก็มาแลกสติกเกอร์ร่าง master ได้นะครับห้าร้อยฟักทองเนาะ แล้วก็นี่ครับมันมาคู่กันนะนาริสมิลาดกับเอนเต้ผีเนี่ยเอนเต้ผีเนี่ยมาพร้อมกันเลยนะครับห้า ห้าพันเศษชิปเนาะมีร่างสติกเกอร์ร่าง master ดูของมันด้วยนะครับ ราชาแห่ง ทาวเวอร์คริสตัล Master นะ แล้วก็ใช้นะครับ ฟักทองนะครับแลกโปเกมอนทั่วไปสองตัวนะเจ้ากวางกับเจ้าหมูนะหมูไฟนะครับแล้วก็ แลกเป็นพวกคอสกิลเลือด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้เศษชิป สามร้อยห้าสิบนะ แล้วก็แลกอุปกรณ์นะครับตรงนี้ลิเกียวริบบิ้นนะนี่ก็อัพคาบิอ่าอาบิคอนนะครับ อ่าไปก่อนนะไปก่อนนี่อ่าบริเวณมาแล้วครับบริเวณนี่ใช้ฟักทองมาเลยนะอย่างละยี่สิบนะครับผม นี่เศษชิปก็ได้นะ อ่าแล้วก็เป็นพวกตราด้วยนะครับตราด้วยนะ ใครขาดตราไหนก็เอาเศษชิปทั่วไปมาแลกได้นะครับแค่สิบเองนะครับ ถูกๆเลยนะฮะ แล้วก็แลกเศษชิปทั่วไปแลกใบแม็กก็ได้นะ ดูดิ อ่านี่ไงชุดแฟชั่นจริงๆด้วยนะครับถ้าเกิดว่าอ่าใครเลือกที่จะเติมรางวัล B นะครับเนี่ยกิจกรรมเนี้ยนะครับมันมีเติมรางวัล B ใช่ไหม เนี่ยเติมรางวัล B มันได้พวกอ่า บัตรแฟชั่นอะไรพวกนี้นะซึ่งบัตรแฟชั่นมันมาแลกได้นะครับเนี่ยเห็นปะ เนี่ยมันมาแลกตรงนี้ได้นะ เห็นไหม เนี่ย อ่า บัตรแฟชั่นแลกฟักทองได้นะครับ หรือจะเอาบัตรแฟชั่นมาแลกอ่าไม่ใช่บัตรแฟชั่นเดบัตรอันนี้นะครับมาแลกเป็นอันนี้ได้นะครับอ๋อแลกแลกกับแลกเนาะ หรือจะเป็นชุดแดงตัวนี้นะ แลกเป็นฟักทองก็ได้นะดูดิ แลกกันไปแลกกันมานะครับแล้วแต่เลยนะ ใครมีอันไหนก็แลกอันนั้นนะครับเห็นปะ เนี่ยบัตรอู้ ชุดเขียวนี่แลกได้สี่ร้อยแปดสิบนะฮะ ชุดนี้ก็เหมือนกันนะครับแลกได้สี่ร้อยแปดสิบเลยนะครับ หรือจะแลกเป็นเศษชิปทั่วไปก็ได้นะครับหรือจะเอามาแลกเป็นตุ๊กตาไคโอก้าก็ได้นะโอ้โหแม่งบวก เอ ที เค เอ้ย Special Attack สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ Special Def สิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ไอ้ที่มันเขียนว่าไม่ขายเนี่ยคือเราไม่สามารถหาซื้อได้เลยนะต้องรอกิจกรรมเท่านั้นเนาะแต่มันให้เยอะมากๆนะซื้อนี่มหาศาลเลยราคานะครับหรือจะแลกเป็นตุ๊กตาเลคอซ่าก็ได้นะครับเลือด แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ speed หกจุดหก สรุปแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอาบัตรแฟร์มาแลกของเนาะ แล้วก็โปเกมอนที่แลกเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นฟักทองเนี่ยจะมีดาร์คโฮโอนะครับอาซิอุสผู้ให้กำเนิดนะครับ สองตัวนะส่วนสติกเกอร์นะครับไม่ใช่สติกเกอร์เดส่วนเศษชิป ห้าพัน เนี่ยนะครับก็แลกเนริมิลากับเอนเต้ผีได้แค่สองตัวนะรอบนี้มาน้อยไปหน่อยนะ แต่ก็เขาจะมาเป็นเซตแต่ว่าประเด็นคืออาซิอุสกับดาร์คโฮโอนี่มาทุกอาทิตย์เลยนะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปในนี้นะครับท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยมันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพวกใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ